แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot guideline จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลังจากที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ คุณอาจจะกำลังตัดจบหรือเอาชนะใครบางคน หรือมีใครบางคนที่จากลาคุณไป การเปลี่ยนแปลงกำลังเริ่มต้นเพื่อให้คุณได้เริ่มชีวิตใหม่ อะไรที่คุณเคยรู้สึกเหนื่อยเบื่อเซ็ง เลือกไม่ได้ตัดสินใจไม่ถูก ตอนนี้เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาตัดสินใจให้แล้วนะคะ และมันจะไปในทางที่ดี การเปลี่ยนแปลงกำลังหมายถึงการตัดสินและวันพิพากษา ความยุติธรรมมีอยู่จริงเสมอค่ะ สิ่งที่คุณเคยรู้สึกสูญเสีย มันกำลังจะได้สิ่งใหม่ๆเข้ามาตอบแทน ของขวัญและคำพูดหรือว่าข้อความจาก Higher Self นะคะกำลังจะส่งมาถึงคุณ แล้วคุณจะรู้ชัดว่าทุกสิ่งที่มันผ่านไปนั้นไม่มีอะไรที่คุณสูญเสียเลย ตรงกันข้ามคุณกลับได้รับของขวัญที่ใช่สำหรับคุณมากกว่าในช่วงเวลาหลังจากนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจัดสรรอวยพรไปสู่ชีวิตที่ดีกว่ากำลังผลิบานและงอกงามค่ะ